สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโผล่อีกรายสาวร้องโดนร้านดังส่งโนติสเตือนห้ามใช้ถ้วยบิงซูฝ่าฝืนเรียก2 ล้านเรียกได้ว่ายังคงมีประเด็นให้พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับประเด็นที่มีการส่งโนติสเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ปังชาล่าสุดใน Facebook หมายจับกับบรรจงก็ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวจากร้านบิงซูรายหนึ่งโดยระบุว่าล่าสุดวันที่31สิงหาคมคุณนุกเจ้าของร้านตั้งใจชงที่อยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโชว์หนังสือโนติสจากสำนักงานกฎหมายของร้านปังชาคาเฟ่ส่งมาเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2566 ระบุห้ามใช้ถ้วยไอศครีมถ้วยน้ำแข็งใสตามภาพดังกล่าวทั้งใช้ในร้านและถ่ายภาพโปรโมทลงช่องทางต่างๆและให้ลบออกให้หมดโดยท้ายจดหมายระบุว่าหากยังคงฝ่าฝืนจะเรียกค่าเสียหาย2 ล้านบาทคุณนุกบอกว่าเธอซื้อถ้วยดังกล่าวจากตลาดนัดจตุจักรมาประมาณ10 ปีแล้วมีอยู่ประมาณ1โหลก็ใช้เป็นภาชนะถ่ายภาพบิงซูน้ำแข็งใสใช้ในร้านแล้วมีหลายๆเพจที่มารีวิวร้านก็ใช้ถ้วยดังกล่าวถ่ายภาพลงโปรโมทเพจต่างๆภายหลังได้รับหนังสือแจ้งว่าละเมิดสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ของร้านปังชาคาเฟ่ก็ตกใจรีบดำเนินการหยุดใช้ทันทีกลัวจะโดนเรียกค่าเสียหาย2 ล้านบาทตอนนี้พอมีข่าวเรื่องปังชาเธอจึงสงสัยว่ากรณีเธอเข้าข่ายผิดอย่างที่ทนายความส่งหนังสือมาเตือนหรือไม่เพราะถ้วยของเธอทรงสามเหลี่ยมแต่ในภาพที่ร้านดังไปจดทะเบียนทรงสี่เหลี่ยมและคนละสีขาถ้วยก็ต่างกันตรงม้วนเข้าของร้านดังม้วนออกที่ผ่านมาไม่อยากมีปัญหาเลยยุติการใช้ถ้วยดังกล่าวหลังได้รับหนังสือโนติสแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นโดนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายสอบถามผู้รู้ครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ